เปิดโฉมหน้าเจ้าของภาพไวรัลดัง ทหารหญิงไทย ชี้นิ้วไล่ทหารเขมร จะเป็นอย่างไร cookข่าวแซ่บจะเล่าให้ฟัง เรียกได้ว่ากลายเป็นภาพที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เมื่อโซเชียลแห่แชร์ภาพทหารหญิงไทย ชี้นิ้วไล่ทหารเขมร ระหว่างที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ขณะคณะทูตทหารลงพื้นที่บริเวณช่องอานม้า จนสุดท้ายทหารเขมรต้องถอยกลับไปงานนี้ทำเอาภาพดังกล่าวกลายเป็นกระแสไวรัลที่ถูกชื่นชมอย่างมากในขณะนี้ ล่าสุดรายงานว่าทหารหญิงในภาพคือร้อยเอกหญิงปวิชยดา วลีสุขสันต์หรือหลายคนรู้จักในชื่อผู้กองอะตอม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายทหารล่าม กองการภาษาต่างประเทศ กรมข่าวทหาร และยังทำหน้าที่ผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับประวัติการศึกษาผู้กองอะตอมสำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผ่านการอบรมหลักสูตรนายทหารชั้นต้น รวมถึงหลักสูตรนายทหารการข่าว กระทั่งก้าวสู่บทบาทสำคัญในกองทัพ ทั้งนี้ในภาพเหตุการณ์ที่ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้กองอะตอมทำหน้าที่เป็นล่ามประจำคณะผู้ช่วยทูตทหารอาเซียน แปด ประเทศ พร้อมสื่อมวลชนที่เดินทางไปสังเกตการณ์พื้นที่ช่องอานม้า ก่อนจะเกิดการเผชิญหน้ากับทหารเขมรตามคลิปและภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์ นอกเหนือจากบทบาทกองทัพแล้ว ผู้กองอะตอมยังมีงานอดิเรกเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ รับทำหน้าที่พิธีกรในบางโอกาส โดยมุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ทั้งต่อกองทัพประเทศชาติและประชาชน
ครับครับครับพี่ครับ ครับครับ
เพิ่มพรุ่งนี้อ่าเมื่อวานเพิ่มหนึ่งลูกครับนี่
Yesterday another pin M two.
รวมเก้ารวมเมื่อวันที่เก้าก็เป็น
อ่ารวมรวมเหยียบด้วยแล้วก็วันที่เก้าเก็บตัวเนี้ยเรา
และเปิดภาพทหารกัมพูชาที่ไว้ใจไม่ได้ ทำหลุมขวะจ้องสอยทหารไทย หน้าแนวตั้งรับ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพันทหารช่างนาวิกโยธินกองทัพเรือ ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดและมนุษยธรรมที่สอง ซึ่งปฏิบัติการตรวจหน้าแนวที่ติดแนวตั้งรับของทหารกัมพูชา ได้ตรวจพบภาพหลุมขวากจำนวนมาก ถูกขุดไว้หน้าแนวตั้งรับของทหารกัมพูชา จากมือถือที่ทหารกัมพูชาทำตกไว้ จากการตรวจสอบพบว่าแต่ละหลุมถูกจัดเรียงอย่างมีแบบแผน โดยเว้นระยะห่างประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร ตลอดแนวชายแดน ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนในการสกัดกั้นการเข้าตีของทหารไทย สำหรับหลุมขวากเป็นกับดักเหลาไม้เป็นอาวุธแหลมปักลงดินก่อนพรางหลอกสายตาด้วยตะแกรงไม้และนำใบไม้มาปกคลุมลักษณะคล้ายการดักสัตว์ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe คลุกข่าวแซบเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญนะครับ คลุกข่าวแซบ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ